สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เราพบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะซึ่งเป็นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันตอนนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อก้าวไปสู่ความสมบูรณ์ความสมบูรณ์ในที่นี้หมายถึงความสมบูรณ์ในพระคริสต์นะคะทำอย่างไรชีวิตของเราจะเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นนะคะก่อนสิ่งใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนขอพระเจ้าทรงนำ ในการเรียนพระวจนะของพระองค์ในตอนนี้ไปข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์นั้นเป็นความจริง และเมื่อเราทั้งหลายเชื่อและนำไปใช้ให้เกิดผลในชีวิตประจำวันพระองค์ทรงกระทำตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ และทุกข้อทุกตอนที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้นั้นจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราทั้งหลายที่เชื่อขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเราที่เราจะไม่ศึกษาพระวจนะของพระองค์เพียงเพื่อจะรู้เท่านั้นแต่เราจะทำความเข้าใจและนำไปปฏิบัติใช้ให้เกิดผลในชีวิตของเราเพื่อเราจะรู้ถึงน้ำพระทัยพระประสงค์เพื่อเราจะรู้จักพระองค์เจ้ามากยิ่งขึ้นและมีประสบการณ์ในฤทธิเดชในฤทธานุภาพของพระองค์เจ้ามากยิ่งขึ้นในชีวิตของเราขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เรายังอยู่ในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงวันนี้ ก็จะพูดถึง เปลี่ยนแปลงได้หรือยังในพระวจนะของพระเจ้า2โครินธ์บทที่5ข้อ17ได้กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น การเปลี่ยนแปลงที่ดิฉันได้พูดไปหลายตอนด้วยกันก็คือจุดมุ่งหมายหลักก็คือเปลี่ยนแปลงจิตใจนะคะการเปลี่ยนแปลงจิตใจก็คือการเปลี่ยนแปลงความคิดนั่นเองเพราะความคิด กำหนดชะตาชีวิตของเรา You are what you think นะคะคริสเตียนถูกหลอกเยอะมากเลยโดยเฉพาะตามพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ17เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเราแล้วและเราก็คิดว่ามันคงจะเกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติชีวิตเก่าของเราร่วงไปหมดจู่ๆเราก็เป็นคนใหม่ขึ้นมาเลย เราก็ต้องยอมรับว่าเมื่อเรารับเชื่อในพระเยซูคริสต์เรามีความชื่นชมยินดีมีสันติสุขนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเรามีชีวิตใหม่เป็นเหมือนพระคริสต์เรียบร้อยแล้วนะคะนั้นไม่เป็นความจริงชีวิตที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแต่มันจะเกิดขึ้นโดยการตัดสินใจ เรียนรู้พระคำของพระองค์ เชื่อฟังพระคำของพระองค์ และนำไปปฏิบัติให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเรา และมีประสบการณ์กับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นทุกๆวัน หลายครั้งเราถูกหลอกว่าเราเป็นคนใหม่แล้ว เราเป็นคนชอบธรรมแล้ว และก็หน้าที่ของเราก็ ไปโบสถ์นมัสการพระเจ้าทุกวันอาทิตย์ ถวายสิบลดไม่ได้ขาด และก็รับใช้พระเจ้าตามโอกาสที่จะเอื้อแก่เรา หรือขึ้นอยู่กับเวลาที่เรามีเพียงพอที่จะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า นั่นเป็นเพียงเบื้องต้นในการเริ่มต้นชีวิตคริสเตียนนะคะ ให้เรามาสังเกตและก็สำรวจดูชีวิตของเรา ว่าตั้งแต่เรารับเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว หลายครั้งเราศึกษาพระวจนะของพระเจ้า เรามักจะเห็นว่าชีวิตจริงของเราในชีวิตประจำวัน มันไม่ได้เป็นเหมือนตามพระสัญญาของพระเจ้าหรือเปล่า ทำไมปัญหาเดิมๆมันก็ยังอยู่ และก็เราก็ยังพ่ายแพ้ต่อบาปอยู่เรื่อยไป มีปัญหาเรื่องการเงินไม่รู้จักหยุดจักหย่อน พ่ายแพ้ต่อการทดลองก็เท่านั้น สุขภาพก็บางทีขึ้นขึ้นลงลง 3 วันดี 4 วันไข้แล้วแต่นะคะ และก็สันติสุขหรือ ก็แล้วแต่สถานการณ์หรือบรรยากาศที่อยู่รอบข้างเรา ทำอะไร ในเรื่องด้านความสำเร็จหรือ มีบ้าง แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงนิสัยความคิดและการกระทำแบบเดิมๆของเรา ผลลัพธ์ ในชีวิตของเรา มันก็ต้องเป็นแบบเดิมๆ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้า เพราะเรายังใช้ชีวิตแบบเดิมๆ พูดแบบเดิมๆ คิดแบบเดิมๆ การกระทำก็ยังแบบเดิมๆ ที่สำคัญยังตามอย่างคนในโลก ที่ไม่ได้ตามพระวจนะของพระเจ้า แล้วเราก็คาดหวังว่ามันจะต้องเกิดขึ้นตามพระสัญญาของพระเจ้า เป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้าเราดำเนินชีวิตที่ขัดแย้งต่อพระวจนะของพระเจ้า พระสัญญาของพระองค์จะไม่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างแท้จริง ฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรับการเปลี่ยนแปลง ที่ฉันได้พูดไปแล้วเปลี่ยนแปลงนิสัยเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงวิธีคิดด้วยนะคะ ถ้าเรายอมเปลี่ยนความคิดชีวิตของเราเปลี่ยนแน่ ในด้านการเงินการงานครอบครัวของเราจะดีขึ้นตามพระสัญญาของพระเจ้า ปัญหาก็จะลดลงความสุขก็จะตามมาพระพรก็จะตามมาไม่ต้องวิ่งไล่ตามพระพรฉะนั้นความคิดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และก็เป็นสิ่งที่จะส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างมหาศาลนโปเลียนฮิลนะคะซึ่งเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงนะเป็นคริสเตียนได้กล่าวไว้ว่า มันมีทอง มากที่มาจากความคิดของเรา มากกว่ามาจากผืนแผ่นดินโลกนี้เสียอีก นั่นก็หมายความว่าความคิดของเรามันเป็นเงินเป็นทองได้และมันมากมายมหาศาลที่มีอยู่ในโลกนี้อีกซ้ำไป ถ้าอย่างนั้นเราก็เป็นเหมือนกับมีเหมืองทองเหมืองเพชรอยู่ในความคิดของเรา แต่ว่าเรายังหามันไม่เจอ เพราะความคิดของเรายังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง เรายังไม่ได้ค้นหาความคิดของเรา เรายังไม่ลงทุนกับมัน เรายังไม่ได้ฝึกตัวเราเองที่จะเข้าสู่เหมืองนี้ต่างหากนะคะความคิดเป็นสิ่งที่สำคัญมากคิดดีชีวิตก็ดี คิดชั่วชีวิตก็ชั่วคิดลบชีวิตก็ลบ คิดต่างชีวิตต่างคิดต่ำต้อยชีวิตก็ต่ำต้อยคิดสูงชีวิตก็สูง ความคิดคือเงาของชีวิตนะคะ เปลี่ยนแปลงความเคยชินเสีย แล้วให้เรามาดูถึงคำถามที่จะถามตัวเราเองนะคะ เราจะเปลี่ยนอย่างไรล่ะ คำถามก็มีอยู่ว่า ทำอย่างไรจะประสบความสำเร็จจะมีความเชื่อมั่นในตนเอง จะมีความสุข มีทรัพยากรพอเพียงในการใช้จ่ายเราอยู่ในบุคคลประเภทไหนนะคะ ประเภทแรกรู้ว่าทำอย่างไรแต่ไม่ทำรู้ว่าควรจะเปลี่ยนนะ และเมื่อเปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นนะ แต่คนประเภทนี้รู้และไม่ทำรู้ว่าอะไรดีแต่ไม่ทำนั่นแหละนะคะจึงไม่มีอะไรดีขึ้นในชีวิตของคนเช่นนี้ รู้แล้วทำ แต่ทำไม่ต่อเนื่อง ก็หยุดไปนะบางคนเริ่มต้นดีสำเร็จไป 50% แล้วแต่หยุดอยู่แค่นั้น เริ่มต้นไปสักเล็กน้อยแล้วก็หยุดเริ่มต้นไปสักเล็กน้อยก็หยุดก็ไม่มีทางที่จะก้าวไปถึงความสำเร็จ รู้แล้วทำอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ไม่นานอีกละไม่นานพอที่จะเห็นผลนะคะ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าการกระทำการหว่านพืชในโลกนี้แต่ละอย่างมันต้องใช้เวลาที่ต่างกัน ถ้าคุณปลูกมะพร้าวแน่นอนมันต้อง 4-5 ปี มะม่วงก็เช่นเดียวกัน ใช้เมล็ดนะคะ ไม่ได้ใช้การต่อกิ่งนะคะ บางครั้งเราไม่มีความอดทนเพียงพอ เราพยายามที่จะกระทำเปลี่ยนแปลงต่อไปสักพักหนึ่งเราก็หยุด เราต้องมีความอดทนปรับเปลี่ยนชีวิตความคิดของเราจนกลายเป็นนิสัย จนกลายเป็นชีวิตประจำวันของเรา และแน่นอนไม่นานมันจะออกผลดีอย่างแน่นอน คุณเป็นคนประเภทไหนคะ ใน4ประเภทนี้ รู้แล้วไม่ทำ รู้แล้วทำ แต่ก็ทำไปสักพักหนึ่งก็หยุด รู้แล้วก็ทำเหมือนกัน แต่ทำก็ไปนานพอสมควร แต่พอยังไม่เห็นผล หรือบางทีใกล้จะเห็นผลแล้วก็หยุดไปเสีย รู้แล้วทำ ทำอย่างต่อเนื่อง เพราะรู้ว่ามันดีและมันจะเกิดผลดีอย่างแน่นอน ทำจนกลายเป็นนิสัยจนกลายเป็นชีวิต ชีวิตของเราก็เป็นเหมือนผืนผ้าใบผืนหนึ่งนะคะ ตลอดเวลาที่เราคิดหรือไม่คิด เรากำลังวาดสิ่งที่ดีหรือไม่ดีลงไปในผ้าใบผืนนั้น ถ้าเราคิดก็ควรคิดในสิ่งที่ดีใช่ไหมคะ เพื่อจะได้วาดสิ่งที่ดีลงไปในผืนผ้าใบในชีวิตของเรา เฮนรี่ฟอร์ดนะคะได้กล่าวว่างานที่ยากที่สุดก็คือการคิดนั่นเอง บางคนอาจจะบอกว่าเขาไม่ชอบคิด อันที่จริงแล้วคิดหรือไม่คิดชอบหรือไม่ชอบ คนเราคิดอยู่ตลอดเวลา คิดอย่างมีสตินะมีน้อย แต่คิดอย่างมีพินิจพิจารณาก็ยิ่งน้อย แต่คิดล่องลอยตามแต่อะไรจะเข้ามากระทบนั้นนะ และก็ปล่อยความคิดหรือคิดแบบฟุ้งซ่าน เขาบอกว่าคิดแบบนี้วันๆคุณคิดประมาณกี่เรื่องคะ มีบุคคลผู้หนึ่งได้กล่าวไว้ว่าประมาณ 60,000 เรื่อง ไม่ทราบจะจริงเท็จขนาดไหน ก็ลองคิดแล้วก็ลองนับดูก็แล้วกัน แต่ว่าหลายครั้งเวลาเราคิดเราไม่ค่อยรู้ตัวมันจึงนับไม่ได้ เมื่อเราไม่คิดไม่ตัดสินใจสภาพแวดล้อมต่างๆ จึงคิดแทนและตัดสินใจแทนเรา การไม่เลือกก็เป็นเหมือนการเลือกอย่างหนึ่งแล้วนะคะ บางทีเราคิดว่าเราไม่ตัดสินใจเราไม่เลือก จริงๆแล้วก็เป็นการเลือกอย่างหนึ่งแล้วเป็นการตัดสินใจอย่างหนึ่งเช่นกัน เรารู้ว่าเราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่อสุขภาพเราจะดี เช่นการกินการดื่มการออกกำลังกาย เราก็ไม่เลือกที่จะเปลี่ยนก็เท่ากับว่าเราเลือกทางเดิมนั่นเอง และเราก็รู้ว่าจุดจบของมันคืออะไร เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วทำไมเราจึงจะปล่อยชีวิตไปเรื่อยๆล่ะคะ โดยไม่คิดไม่ตัดสินใจเลือกเสียวันนี้ การไม่ตัดสินใจเป็นความล้มเหลว การตัดสินใจผิดเป็นความล้มละลาย แต่แน่นอนชีวิตเราอยู่ในพระคริสต์ การตัดสินใจทุกเรื่องราวถ้าเราพึ่งพาในพระเจ้าและตัดสินใจตามน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่มีคำว่าล้มเหลวหรือล้มละลายเอเมนแต่การตัดสินใจในทางพระเจ้านั้นไม่มีทางผิดพลาดแน่นอนนะคะดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราเองคือเปลี่ยนความคิด การเปลี่ยนความคิดเป็นเรื่องยากก็จริง แต่ไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้า ถ้าเราพึ่งพาในพระเจ้า และดำเนินชีวิตร่วมไปกับพระองค์พึ่งพาในพระองค์ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเราเองก็คือการเปลี่ยนแปลงความคิดนั่นเอง มันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเพราะว่า ความคิดของเราบางครั้งมันมีกรอบนะคะเราต้องเข้าใจว่ากรอบความคิด บางทีกรอบความคิดของเราก็ขัดแย้งต่อพระวจนะของพระเจ้า และเราจำเป็นที่จะต้องเอากรอบความคิดนั้นออกไป แล้วใส่พระวจนะของพระเจ้าไปแทน กรอบความคิดคืออะไรคะก็คือมุมมองไง เมื่อเรามีกรอบความคิดอย่างไร ก็นำไปสู่วิธีคิดของเราด้วยเช่นเดียวกัน เรามีมุมมองที่ต่างกัน และมันบล็อกเรา ไว้ด้วยเช่นเดียวกัน มุมมองบางครั้งก็มาจากคำสอนบางครั้งก็มาจากประสบการณ์บางครั้งก็มาจาก วัฒนธรรมประเพณีการเลี้ยงดู เราต้องยอมรับว่ามุมมองหรือกรอบความคิดของเรา ส่วนมากจะไม่ถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้าและหลายครั้งมันมา ปิดกั้นและก็ผูกมัดชีวิตของเราไว้นะคะ ยกตัวอย่างกรอบความคิดที่เกิดมาจากประสบการณ์ มีชาวนาคนหนึ่งนะคือในขณะที่เขาเดินทางกลับบ้านและเขาเห็นลูกนกอินทรีมันบาดเจ็บที่ปีกนะน่าจะเกิดจากการฝึกบินของมันและก็มันก็ตกลงมาและทำให้ปีกมันเป็นแผล ชาวนาคนนี้ก็จึงเก็บไปเลี้ยงไว้ที่บ้านเพื่อจะรักษารอให้มันแข็งแรง หายดีแล้วจึงจะปล่อยมันไป ขณะที่ลูกนกอินทรีนี้เจ็บป่วยอยู่ ชาวนาคนนี้ก็เอาเชือกมา ผูกขาข้างหนึ่งของมันไว้ติดกับต้นไม้แล้วก็ปล่อยเชือกให้ยาวพอสมควร เพื่อมันจะสามารถเดินได้นะคะ และก็ให้อาหารและก็รักษาแผลมัน วันๆนกตัวนี้ก็จะเดินจนสุดสายเชือกแล้วก็เดินวนรอบต้นไม้เช่นนั้น วันแล้ววันเล่า จนในที่สุดแผลมันก็หายและชาวนาก็คิดว่ามันคงจะบินไปได้แล้ว คือหนึ่งชาวนาก็ตัดเชือกที่ผูกขามันออก พอตื่นเช้าชาวนาก็แปลกใจ เพราะเขายังเห็นนกอินทรีตัวนั้นเดินวนอยู่กับต้นไม้ต้นนั้นอยู่ เขาก็คิดหนักใจจะทำอย่างไรดีที่จะทำให้นกอินทรีตัวนี้ บินได้ เพราะมันถึงเวลามันบินได้แล้ว ตื่นเช้าวันหนึ่งเขาก็เลยพานกอินทรีนี้ปีนเขาไปที่สูงนะคะ เมื่อไปถึงที่สูงชันแล้วเขาก็โยนนกตัวนี้ลงมาจากเขา ธรรมชาติของนกเมื่อมันตกลงมาจากที่สูง มันก็ต้องกางปีกออก และเมื่อมันเห็นว่ามันไม่ดิ่งตกแล้ว แต่ก็ยังลดต่ำลงและอยู่ที่เดิม มันก็ลองขยับปีกและตัวมันลอยขึ้น และพุ่งไปข้างหน้า มันขยับเร็วขึ้น มันก็พุ่งไปได้เร็วขึ้น สุดท้าย มันก็บินได้เป็นนกอินทรี เรื่องที่ดิฉันเล่านี้ ท่านทั้งหลายพอจะ นึกภาพออกไหมคะว่าบางครั้งประสบการณ์ ในชีวิตของเราในอดีตมันมาบล็อกชีวิตเราเหมือนนกอินทรี จริงๆเรามีความสามารถ เรามีของประทาน เรามีสิ่งดีที่ซ่อนในชีวิตของเรา แต่ประสบการณ์บางอย่างมันมาบล็อกชีวิตของเราทำให้เราไม่เห็นคุณค่า และทำให้เราคิดว่าเราทำไม่ได้ เราไม่มีความสามารถ เราจึงกลายเป็นคนที่ไม่มีความสามารถ และบางครั้งเราคิดว่า เราเปลี่ยนตัวเราเองไม่ได้หรอก เราก็เป็นเช่นนี้ ก็เพราะความคิดของเรา เราจะต้องขอพระเจ้าช่วยเรา บางครั้งพระเจ้าจะใช้สถานการณ์บางอย่างที่มาท้าทายเรา ที่เราจะต้องก้าวออกจาก ที่ที่เรารู้สึกดีนะคะ ที่เขาเรียกว่า comfort zone นั่นเอง คนเราชอบอยู่ในที่ที่ดีที่สบาย ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องเจออะไรที่ท้าทาย แต่ในพระเจ้าพระองค์จะนำเราไปสู่สิ่งที่ท้าทาย เพื่อจะปรับเปลี่ยนตัวเราเองมากยิ่งขึ้น ดิฉันเป็นคนที่ไม่มีความเชื่อมั่นในตนเองขี้อายขี้กลัว ไม่กล้าแสดงออก แต่พระเจ้าเรียกใช้ดิฉันให้มาเป็นนักเทศน์นักสอนที่อยู่ต่อหน้าคนเป็นจำนวนมาก โอ้โห มันเป็นอะไรที่ท้าทายและยากมาก ทุกครั้งที่จะขึ้นธรรมาสน์ที่จะขึ้นเวทีที่จะสอนดิฉันอธิษฐานมากเลย ขอพระเจ้าทรงช่วย จำได้ไม่ลืมตอนที่เรียนอยู่ที่พระคริสตธรรม อาจารย์เขาให้ออกไปที่จะเป็นผู้นำเพลงนมัสการ พอใกล้จะถึงคิวของดิฉันเท่านั้นแหละ ไข้ขึ้นเลยจับสั่น <laughs> ตัวร้อนร้อนหนาวหนาวขึ้นมาเลย ก็เลยไปขออนุญาตอาจารย์บอกว่า <laughs> หนูไม่ค่อยสบาย ขอลาไปพักก่อน อาจารย์เขามองหน้าเราแล้วเขาก็ยิ้มยิ้มเขาคงจะรู้นะคะ นั่นคือตัวตนของดิฉัน แต่ ครั้งแล้วครั้งเล่าพระเจ้าทรงฝึก ที่ดิฉันจะออกมาจาก ความคิด และ ตัวตนของดิฉันที่มันถูกบล็อกไว้ จากความไม่เชื่อมั่นในตนเอง จากความกลัว จากความขี้อาย จากความไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำ พระเจ้าได้ฝึกปรือ เราจะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นเหมือนดังพระคริสต์มากขึ้น เพื่อชีวิตของเราจะมีเสรีภาพ เพื่อเราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า การเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีโดยเฉพาะปรับเปลี่ยนตัวเรา จากนิสัยที่แบบอย่างที่โลกที่ไม่ดีแบบนิสัยที่ไม่ดีที่ได้รับการฝึกสอนมาการปลูกฝังมาอะไรก็แล้วแต่ที่ขัดแย้งต่อพระวจนะของพระเจ้า เราต้องเข้าสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลงของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าทรงช่วยเราให้ปรับเปลี่ยนได้ เมื่อนั้นมันมีสันติสุขมีความชื่นชมยินดี มันมีเสรีภาพอย่างประหลาด พระคุณพระพรของพระเจ้าก็หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเรา ให้เรามาเปลี่ยนแปลงกันเถอะ อย่าจมปลักอยู่กับความคิดที่ขังตัวเองที่ไม่ดี อย่าจมปลักอยู่กับประสบการณ์เดิมๆ อย่าปล่อยชีวิตให้ไปเรื่อยๆ ตามยถากรรมตามที่เรารู้อยู่ว่าวิถีนี้มันไม่ดีมันไม่ถูกต้องหันกลับและเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าเถอะค่ะ เพราะชีวิตที่เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงกับพระเจ้าที่จะเป็นเหมือนพระคริสต์มากขึ้น มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นและท้าทายมากที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับพระเจ้าและเดินไปกับพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ